ทุกคนสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Prison Life กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ย เราจะมา เล่น แบบเกมนี้กันอีกครั้ง นี่ซึ่งผมปลดล็อก จากที่ว่าผมเล่น ทั้งเมื่อเช้าแล้วก็เมื่อเย็นเนี้ย ผมเนี่ยเล่นแล้วมีโรงพยาบาลแล้ว <coughs> เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ อันตรงซ้ายสุดเลย ตรงนี้ นี่ โรงพยาบาล โอเคมาเริ่มเล่นกันเลย พาคนนี้มา แล้วก็พาคนนี้มา เก็บตังค์เก็บตังค์ เต็มแล้ว โอเคซื้อคนเพิ่ม โอเคซื้อพนักงานเพิ่มแล้วทีนี้ก็มาให้คนเขาขุดเหมืองกันต่อนี่ ไม่กอด ไม่กอด นี่พา กลับห้อง แล้วก็ไปตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ เก็บ มาฮะ นี่ คนต้องการ ไปรักษาตัว เก็บตังมา แล้วก็พาไปนี่ตรงนี้ด้วยเอ้า โอเคกลับมาต่อ นี่ พาคนนี้มาด้วยเลย สองคนนี้เลย นี่เคล นี่ไงคนอีกคนนึง เคล ปึ๊บโอเคพาคนนี้มาด้วยเลยเข้าไป ฮะแล้วก็พามาตรงนี้ เคล level up อีกคนหนึ่ง เลเวล3จัดก่อนเลยตรงนี้ เอาอันนี้ อ่าฮะ มาตรงนี้ ปั๊ม ปั๊ม โอ้โห ต้องใช้ 40 ดาวถึงไอ้นี่ได้ ไม่กอด ทุกคนอยากรู้ไหมว่าผมอยากได้อะไร ผมอยากได้เนี่ย อีกโลกอีกอันหนึ่งอะของโลก ผมอยากได้มาก แต่ว่าอีกตั้ง2เลเวลเนี่ย กว่าผมจะถึงเนี่ย ดูดิ ตอนนี้ก็ต้องเก็บดาว 40 อันแล้ว เพื่อนเริ่มกันถูกแบบกลุ่ม นี่ แล้วเขาก็จะรักษากันแบบนี้ เย่ โอเค พอรักษาเสร็จมันก็จะนอนอยู่นิ่งๆ ซึ่งเราต้อง หยิบมัน มา โอเคมาต่อ นี่ มันก็รักษาแบบนี้ มา เพื่อนมา เดี๋ยวค่อยไปคุยกับเพื่อนทีหลัง นี่ก็มา รักษาเสร็จแล้ว อ้าว คนนี้ก็หิวข้าวพอหลังจากรักษาเสร็จแล้ว เก็บตังมา เก็บตังมา เคล เก็บดาว ดึบ โอเค เก็บตัง ปั๊ม เขาให้ เค อีก ตอนนี้เราเก็บดาวมาได้ครึ่งหนึ่งกันแล้ว เหลืออีก20อัน เค เก็บมา ตึ๊บ อ้าว คนนี้โดนได้แล้ว พาคนนี้มา เอา โอเค เก็บมา อ่าฮะ นี่คนหนึ่งตรงนี้หมอพาไปพยาบาล นี่ตรงนี้ ฟิตเนส เคล ไม่ก็มาหลายคนเลย ปึ๊บ เคล เก็บตังมา แล้วก็เก็บตังอีก อ้าว คนนี้เข้ามาปุ๊บ แล้วก็กลับบ้านปั๊บ โอเคไป มา เคมากันต่อ เก็บมาเก็บตังมา ตึ๊บเก็บตังมา เก็บมา เก็บดาว โอเคมาด้วยกันเลย มา กลับมากันต่อ ก็เหมือนเดิม ห้องขังเหมือนเดิม เก็บตังมา เก็บตังมา พาคนนี้ไป อีกตรงอันนึงตรงนี้ อ่าฮะโอเค ปึ๊บ มันเยอะเกินไปแล้วนะไอ้คนเนี้ย เตียงคนไข้อันเตียงหนึ่ง เอ้ามาปุ๊บก็ป่วยอีก ปั๊ม ปั๊มเอา อ่ะมาตรงมุมมองนี้แหละ อ่าฮะเก็บตังค์ ปึ๊บ โอเคบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายแค่นี้แหละเจอกัน บ๊ายบาย